ฉันไม่ขายแบบแล้วนะ
ไม่เป็นวอนฮี วอนฮีพูด
I'm not cute anymore cute พูดสวนพูดสวนไปเลย
เดี๋ยวโด
안녕하세 요 จองซีสวัสดีครับ
อายามาเซโอจองซีสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณโอเนาะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ละหกระ
จะชื่ออะไรก็ชื่อนะคะ เอาเป็นว่ารู้จักดิฉันก็พอแล้ว
ใช
ถูกต้อง
่
ซึ่งวันนี้นะครับ วงที่หนึ่งในครึ่งปีแรกของฉัน comeback
นี่ล่ะ อะไรอ่ะ
ILLIT
<laughs> ILLIT เออ
ซึ่งวันนี้มากับเพลงว่ากูไม่น่ารักแล้วนะ
ฉันจะไม่น่ารักอีกต่อไป
ชื่อเพลงว่า I'm not cute เหรอ I'm not
Not cute
Not cute anymore
อ๋อ not cute anymore เหรอ
anymore
เลิศปะล่ะ
เลยเพราะปกติคือ cute ทุกเพลง
อาจจะเป็น feel แบบว่าฉันไม่ได้ขายแบลแล้วนะ อย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เรามาดูกัน
ไม่หรือว่าฉันไม่ได้ขายแบบแล้วนะ อย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะผิดนะ
แต่เป็นไว้อยู่
ฉันไม่ได้ขายแบลแล้วนะ
ไม่เป็นวอนฮี วอนฮีพูด
พยายามเลี่ยงไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ทุกคนก็ไม่น่าจะเห็นอะไรถูกปะ
อืม
แอบเห็นแวบๆแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีผลอะไรกับการ react ก็คือเป็น fresh eye ในการดู
เออเห็นแค่ว่าเพลงสั้นมา2นาที27
เอาอีกแล้ว
ไปดูเลยดีกว่า ซึ่งก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเรานะครับ แล้วก็ช่องระหกระเหิดด้วยนะ
ถูกต้อง
ใช่
ครับทั้ง
ค่ะ
จ้า
IG และ TikTok เนาะ เอ้ย YouTube และ TikTok เนาะ
YouTube TikTok ค่ะ
ไปดู ILLIT ไม่น่ารักอีกแล้วนะครับ ไป 3 2 1
Go 2นาที27 Oh my god
อุ้ยแต่มองแรงนะขาดใครไปคนหนึ่งรูปหน้าปก
เพลง Jingle Bell ยังนานกว่าอีกอะ
Q is dead
เออ แต่เป็น glitter นะ
ความน่ารักด้วยตายไป
อุ้ย
ฟุ้งฟุ้งเหรอ
เออ เออเออเออ
City Pop มาเลย
นี่ไม่น่ารักแล้วใช่ปะ
ร็อก
<laughs> หัวเราะเลยเหรอ
แต่ภาพแบบ
อืม
ภาพหน้าหนาวมากเลยเนาะ
ชวนฝันไง
อู้สวยนะ โอ้
วิถ่ายที่ไทยปะเนี่ย
ไม่น่า อ่ะมาละ งงอ่ะ
ไม่อย่าไปสนใจความหมายไปสนใจความหมายแค่เนื้อเพลง
อะไร
อันเทโนโม
เฮ้ยผมสวยนะ มินจูเหรอ เออ มินจูจริงด้วย
คิ้ว
คิ้วไปหมดเลย
คิ้ว อ่ะ
เออ อุ้ยเด่นนะ เพลงนี้เด่นนะ เออ เออ เออ
ต่ออีกรอบนึง
เออ เออ
เออโมค่า
เออ เออ
เพลงแบบว่า IG Story หวานๆแบ๊วแบ๊ว
ใช้กับอะไรอะไปคาเฟ่เหรอ
ขายของแบ๊ว
เออมาแล้ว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 
อะไรแบบนี้
เออโดนจับ
เออเออเออสู้กับตำรวจอ๋อนี่ไงที่วอนฮีหายไปเพราะเขากำลัง
อุ้ยซีนนี้น่ารักอ่ะ
สู้กับตำรวจ จบแล้วเพลง
อะไรอ่ะ
หนีหนีชีหนี
อืม
เหมือนญี่ปุ่น
อืม
อุ้ยจบก็เป็นชีนะ
I'm not cute anymore
คิวไหมคิว
คิว
งง เงียบ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
มันต้องฟังเรื่อยๆป่ะอาจจะเป็น feel เหมือนแบบอยากออกมาอย่างที่เธอบอกว่าหน้าหนาวเป็น feel แบบเออฟังง่ายๆแล้วก็ดนตรีฟุ้งๆภาพแสงสีก็เป็น
อืม
feel เหมือนแบบเบลอๆชวนฝันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ฉันไม่ใช่สไตล์คือรู้สึกว่าอยากฟังเพลง fresh fresh อะไรอย่างเงี้ยเออคือปกติไม่ค่อยชอบเพลงประมาณนี้อยู่แล้วช้าๆฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับฉันฟังเรื่อยๆน่าจะชอบหมายถึงว่าน่าจะเป็นเพลงที่แบบเออเปิดวันทำงานหรืออะไรเงี้ยให้มันแบบกล่อมอารมณ์ดีแต่ว่าฟังครั้งแรกไม่
อืม
taste เลย
มันอาจจะจูนติดถ้าแบบเนี่ยเพิ่มไปสัก3 นาทีไหมมันเป็นเพลงที่แบบควรจะฟังไปเรื่อยๆมันควรที่จะแบบให้มาเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะอันนี้คือแบบ
อืม
อ้าวไม่ได้มีอะไรแล้วก็จบแล้ว
ไม่หรือว่าเป็นเพลง mood ดีแบบว่าตื่นเช้ามาแบบสว่างสว่างกินกาแฟจิบเปิดเพลงตึ้งตึ้ง
ฉันน่าให้ฉันเห็นภาพแบบนั้น
เออเนาะไหม
อืม
แล้ว Not Cute Anymore คืออะไร
ก็
คิว
ฉัน <laughs> บอกว่า I'm not cute anymore cute <laughs> พูดสวนพูดสวนไปเลย
กูบอกแล้วว่า เคียวโดโด หรือว่าแบบว่าแฟนชานมันเป็นแบบเคลอย่างเงี้ย get ปะ
เออ
<laughs>
เออแม่ แล้วมันไม่มีอะไรมากกว่า MV แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วแค่นี้เลยเรียก
อ๋อเหรอ
ฉัน
วันเนี้ย
เหมือน
จริงๆมันก็โตขึ้นกว่าเพลงก่อนๆแต่ว่าแบบสไตล์ของ
อืม
MV อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่า styling ของน้องๆอะก็ดูโตขึ้นนะดู
อ่
อืม
แต่ว่า
า
อืม
มันจะมี element ใน MV ที่เรารู้สึกว่า cute
อืมอืม
ตุ๊กตาตัวนั้นแบบใส่
เออ
ที่คาดผม
ไอคอน pop up อะไรขึ้นมาคือ cute หมด
อืมอืม อาจจะตามวัยก็คือไม่เด็กแบบเดิมโตขึ้นแต่ก็ยังเด็กอยู่
ใช่
อืม
คือตอนแรกอะเห็นชื่อเพลงปุ๊บกะเปรี้ยวเลยเนี่ย
เอ
อ่
อ
นี่คือกะเปรี้ยวกะเซ็กซี่เลย
า
mini skirt ปะ
<laughs> เออ
spicy <laughs>
เปลี่ยน feel เปลี่ยนให้คนมันอึ้งไปเลย
ไม่ใช่ spicy ก็ยังก็โอเคนะหมายถึงว่าก็เปลี่ยน
แต่ spicy ก็ยังเปลี่ยนก็ยังเผ็ดขึ้นนิดหน่อย
ออกมา ออก
ออกจากกวางยา
ออกมาจากวางยา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป I'm not cute anymore น่าจะสั้นที่สุดเท่าที่เคย react มาเลยก็สำหรับใครก็ตามที่แวะมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆสามารถพูดคุยแวะไปดูคลิปอื่นๆของเราได้นะครับ ถ้าใครพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองเวร
จองเวน
จองเวนซิส
ซิสแล้วก็ฝาก
ซิส
TikTok ช่องของเราด้วยนะครับจองซิส Channel แล้วก็ช่อง
โอนะครับก็คือในFacebook แล้วก็ YouTube นะครับช่องระหกระเหินส่วน TikTok IG ก็จะเป็นโอธัญญานะค
โอธัญญา
นะครับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนนะครับพวกเรา
ะ
Not Cute Anymore นะครับอันยอง
อันเดียว
ยอง
เธอเติมปากกับแม่แล้วปากกูแดงอยู่คนเดียว